เลือกความมั่งคั่ง เลือกกองทุนรวมจาก Asset Plus
พบกับรายการกองทุนสายบวก รายการที่จะพาทุกท่านไปร่วมเจาะลึกกับผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุน จากบลจ. Asset Plus
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะ กับรายการกองทุนสายบวกจากบลจ. Asset Plus ค่ะสำหรับ EP ที่ 12 นี้นะคะ ก็อยากจะพูดถึงกองทุนที่เป็นกองทุน Mega Trend นะคะ ซึ่งก็ต้องบอกว่ากองทุน Mega Trend เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งกลุ่มนะคะ ที่ช่วยสร้างผลตอบแทนให้กับพอร์ตของการลงทุนได้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วก็เป็นกลุ่มที่ ช่วยทำให้ผลตอบแทนของพอร์ตการลงทุนเราเนี่ยสามารถเติบโตได้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะคะ แน่นอนค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านนะคะ มารู้จักกับกองทุน ASPX นะคะ แล้วก็วันนี้เองนะคะ เราอยู่กับคุณณัฐพลจันทร์ศิวานนท์นะคะ กรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่สายการลงทุนจากบลจ. Asset Plus ค่ะ สวัสดีค่ะพี่เอ็กซ์
สวัสดีครับ ครับ
ค่ะ ก็เดี๋ยวขอเข้าเรื่องเลยนะคะ อยากทราบถึงแนวคิดการบริหารของกองทุน ASPX อะค่ะ ว่าแตกต่างจากกองทุน Mega Trend อื่นทั่วๆไปยังไงบ้างคะ
ครับแน่นอนจริงๆแล้ว ตามที่ชื่อกองทุน บอกนะครับกองทุนนี้เป็นกองทุน Extra Growth ก็คือลงทุนในหุ้น Growth พิเศษระยะยาวนะครับซึ่งอาจจะแตกต่างจากกองทุนอื่นคือเราไม่ได้ limit เฉพาะ กลุ่มเทคโนโลยีใดเทคโนโลยีหนึ่งนะครับหุ้นที่เป็นหุ้น consumption ถ้าหากมี growth profile ที่ดีนะครับมีโอกาสในการเติบโตที่สูงก็นับมาลงทุนในกองทุนนี้ได้เช่นกันเพราะฉะนั้นโดยรวมเนี่ยด้วยปรัชญาการลงทุนเนี่ยก็จะ มีความ flexible มากกว่ากองทุน Megatrend อื่นๆที่อาจจะ limit ตัวเองอยู่ในกลุ่มเทคโนโลยีบางกลุ่มโดยเฉพาะนะครับนอกจากนี้เองเมื่อเวลาผ่านไป เมื่อมีกลุ่ม Megatrend ใหม่ๆกองทุนนี้เองก็จะสามารถพิจารณาเพิ่มที่จะเข้าลงทุนได้เช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นกองทุนนี้ก็เลยเป็นกองทุนที่ flexible ทั้งกับ รูปแบบของการลงทุนนะครับ universe การลงทุนแล้วก็สามารถปรับตัวไปกับอนาคตได้ถ้าเกิดมีเทรนด์ใหม่ๆเช่นกันนะครับก็เป็นจุดต่างสำคัญอีกจุดต่างหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องของการที่ อย่างที่ผมเกริ่นนะครับว่ากองทุนนี้เป็นกองทุน growth ระยะยาวนะครับอีกจุดหนึ่งที่เราใช้ประโยชน์จากความนิ่มเป็นระยะยาวคือเราค่อนข้างจะ concentrate การลงทุนนะครับเริ่มที่กองทุนนี้จดเป็น AI ก็ลง10ตัวนะครับซึ่งก็ค่อนข้าง concentrate มากก็เฉลี่ยตัวละ 10% แต่ปัจจุบันเนี่ยพอปลดตรงนั้นไปแล้วก็ลงมากกว่า10ตัวแล้วนะครับก็คือปัจจุบันก็อยู่ที่16ตัวอย่างไรก็ตามพอเป็น16ตัวก็ยังไม่ใช่น้อยก็ถือว่าแต่ละตัวก็ยังค่อนข้าง concentrate อยู่ตัวละ 5-7% โดยประมาณนะครับกองไหนหุ้นตัวไหนที่ overweight หน่อยก็อาจจะมีสูงใกล้ๆ 10% เช่นกัน underweight ก็อาจจะลงไปถึงประมาณ 4% ได้เช่นกันนะครับ ครับ ก็ขณะที่กองทุนอื่นๆก็อาจจะกระจายการลงทุนอาจจะมีหุ้น
ค่ะ
20-30 ตัวนะครับอาจจะมีหุ้น weight อยู่ประมาณสัก 3-5% แต่ของเราค่อนข้างจะ concentrate แล้วก็ระยะสั้นอาจจะมีความผันผวนค่อนข้างมากหน่อยนะครับแต่ระยะยาวเราเชื่อว่าด้วยกระบวนการลงทุนแบบ concentrate ก็จะให้ผลตอบแทนระยะยาวที่ดีเช่นกัน นะครับ
ค่ะก็จุดแรกเลยที่แตกต่างจากกองทุนของที่อื่นนะคะก็คือกองทุนเนี่ยมีความยืดหยุ่นนะคะไม่ได้ลงทุนในเมกะเทรนด์ธีมใดธีมหนึ่งนะคะแต่ว่าสามารถที่จะลงทุนได้หลายๆธีมด้วยกันนะคะข้อที่2นะคะก็คือเรื่องของความ concentrate ของกองทุนเรานะคะไม่ได้มีหุ้นในจำนวนมากนักนะคะก็มีอยู่16ตัวอย่างที่พี่เอ็กซ์เล่าให้ฟังนะคะทีนี้เนี่ยด้วยความที่หุ้นในกองเนี่ยมีจำนวนที่ไม่มากนักนะคะ ทีมของพี่เอ็กซ์เนี่ยมีวิธีการในการคัดสรรหุ้นหรือว่ามีกลยุทธ์ในการคัดหุ้นเข้ามาในพอร์ตการลงทุนยังไงบ้างคะ
แน่นอนครับเราแบ่งเป็น2อย่างละกันอย่างแรกคือเรื่องของการค้นหาเนี่ยเราทำกระบวนการลงทุนที่เรียกว่า ecosystem นะครับโดยที่ ง่ายๆเลยสมมุติว่าเรามองว่าธีม 5G จะมาในอนาคตนะครับเราเองก็จะเจาะลึกว่า 5G เนี่ยเกี่ยวเรื่องกับอะไรบ้างเกี่ยวกับหุ้นอะไรบ้างเกี่ยวกับ supply chain อะไรบ้างและใครจะเป็นผู้ชนะใครจะเป็นผู้แพ้ในธีม 5G แล้วก็คัดเลือกหุ้นมาจากกลุ่มเหล่านั้นนะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องของกระบวนการการสรรหาหุ้นใหม่ๆนะครับซึ่งก็ไม่ได้มีแค่ 5G นะครับ 5G เป็นการยกตัวอย่างอย่างเช่นเรามองว่า EV นะครับเรื่องพลังงานรถไฟฟ้าจะมาในอนาคตเราก็มีการทำตัว ecosystem ของ 5G ของ EV แล้วก็ดูว่าหุ้นอะไรที่จะได้รับประโยชน์จาก EV บ้างก็จะคัดค่อยๆคัดเข้ามาเช่นกันเพราะฉะนั้นในปัจจัยแรกเนี่ยเราพยายามเกาะติด Mega Trend ลงลึกแล้วก็คัดสรรหุ้นจากตรงนั้นนะครับอีกปัจจัยหนึ่งคือเวลาที่เรามีหุ้นอยู่ใน Universe แล้วนะครับเราก็มีกระบวนการการลงทุนที่เรียกว่าค่อนข้างจะมีระเบียบวินัยนะครับเรียกว่ามี scorecard ที่ดูหุ้นในหลายๆด้านตั้งแต่เรื่องของผู้บริหารว่ามีการถือหุ้นในบริษัทมากแค่ไหนอยู่กับบริษัทมานานไหมเพื่อจะดูว่าโอเคเมื่อผู้บริหารดีผู้บริหารเก่งมี skin in the game ก็ย่อมจะอยากให้บริษัทพัฒนาไปด้วยดีนะครับก็นอกจากนี้เองก็อาจจะไปดูเรื่องของ ผู้ซื้อเนี่ยจำเป็นต้องซื้อสินค้าเขาไหมผู้ซัพพลายเออร์อยากขายของให้เขาไหมนะครับ TAM ของตลาดเป็นยังไงใหญ่พอที่เขาจะไปคว้าโอกาส ในการนำธุรกิจมาไหมนอกจากนี้เองเมื่อพื้นฐานบริษัทดีแล้วเนี่ยที่ขาดไม่ได้เลยคือหุ้นแพงไปหรือยังก็ดูเรื่องของ valuation นะครับว่า valuation แพงไปไหมแล้วก็ตัวหุ้นเองเนี่ยสามารถเรียกว่า manage ความคาดหวังของตลาดหุ้นได้มากแค่ไหนอาทิเช่น ทุกๆครั้งที่มีการประกาศผลประกอบการเนี่ยสามารถเรียกว่า มีผลประกอบการที่แท้จริงเนี่ยอยู่เหนือผลประกอบการที่คาดของนักวิเคราะห์ไหมถ้าทำได้อยู่สม่ำเสมอเนี่ยก็นับเป็นหุ้นที่ดีนะครับซึ่งเราเองมีการรีวิว scorecard เนี่ยอย่างน้อยๆทุกๆไตรมาสที่มีการประกาศผลประกอบการ แล้วก็มาวิเคราะห์ประชุมกันว่าเอ๊ะผลประกอบการที่ประกาศออกมาแล้วเนี่ย fundamental เปลี่ยนไหมมีการอัปเกรด downgrade หุ้นไหมแล้วก็นำไปสู่การเลือกหุ้นที่อยู่ใน universe นะครับก็ด้วยสอง
ก็มีการรีวิวอย่างสม่ำเสมอ
ใช่ครับก็ด้วยสองแนวทางการค้นพบแล้วก็การเรียกว่าค้นพบหุ้นใหม่แล้วก็พยายามรักษา
อืม อืม
universe ให้สม่ำเสมอครับ
ค่ะ และอย่างนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่าหุ้นที่มาอยู่ในกองทุนเนี่ยมีตัวไหนบ้างจากกระบวนการที่พี่เอ็กซ์ได้เล่ามาพี่เอ็กซ์พอจะยกตัวอย่างหุ้นที่อยู่ในกองเด็ดๆสัก 2-3 ตัวได้ไหมคะ
ได้ครับจริงๆแล้ว เราเองก็มีการ เรียกว่า define หุ้นในหลายๆกลุ่มนะครับตัวที่ตอนนี้ที่ผมชอบมากๆตัวหนึ่งก็คือเป็นธีมที่คล้ายๆกับว่าเป็น พูดง่ายๆเป็นอาลีบาบาแห่งลาตินอเมริกาหรือจะเรียกว่าเป็นAmazon แห่งลาตินอเมริกาก็ได้นะครับก็คือหุ้นอย่าง Mercado Libre นะครับที่ผมค่อนข้างชอบมากๆเพราะว่าในที่ลาตินอเมริกาเนี่ยมี การใช้ e-commerce อย่างค่อนข้างต่ำอยู่ในหลักเลขตัวเดียวที่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับของยอดค้าปลีกทั้งหมดในขณะที่ในจีนเนี่ยก็ 10-20 และส่วนในอเมริกาก็ใกล้เคียงกันอะไรประมาณนั้นนะครับ 10-20% ของยอดค้าปลีกนะครับซึ่ง ด้วยความที่ penetration ในลาตินอเมริกาเนี่ยยังค่อนข้างต่ำเนี่ยก็ทำให้โอกาสที่จะขยาย การขยายตลาดใน e-commerce ในลาตินอเมริกาเนี่ยมีโอกาสค่อนข้างสูงมากนอกจากนี้เองหุ้นตัวนี้ก็อยู่ใน เป็นหุ้นที่เป็น native ลาตินอเมริกาเลยนะครับเป็นหุ้นบราซิลนะครับก็สามารถเรียกว่าเข้าถึงตลาดได้อย่างมีความเข้าใจ local มากนะครับมากกว่าที่ คู่แข่งขันข้างนอกอย่างเช่น Amazon หรือบริษัท C จะเข้าไปลุยตลาดนะบริษัท Mercado Libre เนี่ยก็จะได้เปรียบมากกว่า เนื่องจากมีความเข้าใจถึง native ลาตินอเมริกามากกว่านะครับอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับแล้วมองว่าก็เป็นจุดที่น่าสนใจมากนะครับแม้จะขึ้นมาเยอะแล้วอย่างเช่นหุ้น Microsoft นะครับ Microsoft เนี่ยมัน ชื่อพูดไปก็ดูค่อนข้าง simple นะครับเป็นหุ้นใหม่ล่าสุดที่เรา add เข้าสู่ กองทุน ASP-X เช่นกันนะครับMicrosoft เนี่ย ในช่วงโควิดเนี่ยมีการเรียกว่าผลประกอบการมีความเสียหายบ้างนะเป็นธรรมดาโควิดเกิดขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยก็ถือว่าน้อยกว่าตัวอื่นมากนะครับไม่ได้ขาดทุนนะครับยังสามารถอยู่ในแดนเติบโตได้แม้ในช่วงโควิดและหลังโควิดเองเนี่ยมีการบูมในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆนะครับไม่ใช่เป็น cloud computing digitalization การใช้ซอฟต์แวร์มา ทำงานมากขึ้นก็ทำให้ Microsoft เนี่ยได้ประโยชน์จากขาเปิดเมืองเข้าไปอีกนะครับก็เลยทำให้ผลประกอบการล่าสุดของ Microsoft ก็เรียกว่าดีมากๆแล้วก็ หุ้นมีการปรับตัวขึ้นค่อนข้างสูงมากจากต่ำ300ขึ้นไปทะลุ300เหรียญต่อสหรัฐขึ้นไปนะครับก็เป็นหุ้นอีกตัวหนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วนอกเหนือจากหุ้น Microsoft ที่มีผลประกอบการที่ดีแล้วเนี่ยหุ้นตัวอื่นที่อยู่ในกองผลประกอบการช่วงนี้ออกมาเป็นยังไงบ้างคะ
ครับโดยรวมก็ผสมผสมกันไปนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จะลงทุนใน หุ้นที่มีโมเมนตัมดีซะอย่างเดียวหุ้นบางกลุ่มก็เป็นหุ้นที่เราเน้นที่จะรอ turn around นะครับ อาทิเช่น อย่างกลุ่มจีนเนี่ยก็ยังไม่ได้มีผลประกอบการออกนะครับเพราะว่า season ของจีนก็จะช้ากว่าอเมริกาแต่ถ้าเป็นกลุ่มอเมริกาโดยรวมเนี่ยอย่าง Microsoft ที่ผมกล่าวเมื่อกี้นะก็ผลประกอบการค่อนข้างดีมากนะครับตัวที่ช้ากว่าหน่อยหรือ lag กว่าหน่อยก็คือตัว Amazon นะครับแน่นอนคน พอเปิดเมืองก็ซื้อของออนไลน์น้อยลงนะครับอย่างไรก็ตามหุ้นเนี่ยลงนิดเดียว แล้วก็กลับมาขึ้นอีกแล้วนะครับก็สะท้อนเห็นว่าจริงๆแล้วตลาดไม่ได้กังวลเกี่ยวกับเรื่องการเปิดเมืองผลกระทบจากการเปิดเมืองต่อหุ้น Amazon สักเท่าไหร่นะครับเราก็ยังมองว่า Amazon เป็นหุ้นที่มีแฟนคลับเสมอ long term growth prospect ยังดีเสมอนะครับก็เลยทำให้เป็นตัวที่เราตอนแรกผมก็พิจารณาว่าจะลดสัดส่วนเช่นกันหลังที่ earning ออกมา miss นะครับแต่เมื่อ sentiment ตลาดยังค่อนข้างชอบหุ้นตัวนี้ก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับ ตัวอื่นๆนะที่เช่นกลุ่ม healthcare กลุ่ม healthcare เนี่ยก็มีทั้งตัวที่ miss และตัวที่ทำได้ดีผสมกันไปนะครับหุ้นอย่าง Charles River เนี่ยก็อาจจะมี earning ที่ miss ไปเล็กน้อยนะครับก็ทำให้หุ้นผันผวนในช่วงนี้ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เป็น Thermo Fisher ที่เป็น ผลิต medical device ที่ได้ประโยชน์จากการเปิดเมืองอีกนะครับเนื่องจากเมื่อเปิดเมืองปุ๊บคนก็เริ่ม ใช้ budget ในการทำ research เกี่ยวกับตัวยาซื้อ medical device ไปทำการรักษามากขึ้นนะครับตัวนี้เองก็ได้ประโยชน์เช่นกันนะครับสำหรับตัว Thermo Fisher นะครับโดยรวมยังค่อนข้าง mix นะครับตัวที่ beat ก็มีโมเมนตัมที่จะไล่หุ้นได้ดีขึ้นไปแต่ตัวที่ miss เนี่ยเท่าที่ดูก็ไม่ได้ถูก punish สักเท่าไหร่นะครับมีการความผันผวนในช่วงสั้นแต่ ดูแล้วเนี่ยตลาดก็พร้อมที่จะเก็บเมื่อมีการ dip ลงไปนะครับ
ค่ะก็เรียกว่าจริงๆก็มีทั้งตัวที่งบออกมาดีนะคะส่วนตัวที่งบออกมาอาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่แต่ว่าเราก็ไม่ได้พิจารณาแค่ในเรื่องของงบนะคะแล้วก็ในเรื่องของอนาคตในการเติบโตก็ยังคงมีอยู่นะคะทีนี้เนี่ยถ้ามีนักลงทุนที่เขาสนใจสำหรับตัวกอง ASP-X เนี่ยพี่เอ็กซ์มีคำแนะนำอะไรที่อยากจะฝากถึงนักลงทุนไหมคะ
ครับ สำหรับกองนี้นะครับเป็นกองที่มีลักษณะการลงทุนที่ค่อนข้างพิเศษมากเมื่อเทียบกับกองอื่นในตลาดกองทุนไทยเลยนะครับเนื่องจาก มัน concentrate มากนะครับ มันก็นำมาซึ่งความผันผวนที่ค่อนข้างมากนะครับก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเกิดจะสนใจกองทุนนี้ให้ใช้โอกาสนี้ในการ ทยอยเก็บนะครับแล้วก็ถือไปยาวๆนะครับเนื่องจากกองนี้เองก็เป็นกองที่ เกาะไปกับเมกะเทรนด์ของโลกใบนี้นะครับก็คิดว่าน่าจะ ไม่ทำให้ผิดหวังถ้าสามารถเก็บในช่วง ที่กองทุนมีความผันผวนแล้วถือไปยาวๆได้นะครับ
ค่ะก็ยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่เอ็กซ์มากเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกองทุนดีๆแบบนี้นะคะแล้วก็สำหรับนักลงทุนท่านไหนนะคะที่สนใจการลงทุนในกองทุน ASP-X นะคะก็สามารถที่จะหาข้อมูลได้นะคะตามช่องทางต่างๆของเราได้เลยนะคะหรือว่าจะติดต่อสอบถามนะคะเข้ามาที่ทางบลจ. Asset Plus โดยตรงก็ยินดีเช่นกันค่ะยังไงวันนี้ขอบคุณพี่เอ็กซ์มากเลยนะคะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ติดตามข่าวสาร update เทรนด์การลงทุนกับบลจ. Asset Plus ได้ที่ Asset Plus Fund Management ทั้งช่องทาง Facebook YouTube และ Blockdit แอปพลิเคชัน ASP Fund ทั้ง Android และ App Store สนใจกองทุน โทร 02 672 1111